5 ข้อเสียจากการดื่มกาแฟมากเกินไป ข้อที่ 1 คาเฟอีนส่งผลกระทบต่อระบบประสาทกลาง การดื่มกาแฟมากกว่าวันละ 4 แก้วทำให้ได้รับคาเฟอีนมากกว่า 400 มิลลิกรัมต่อวัน จะเริ่มมีปริมาณที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเนื่องจากเป็นปริมาณคาเฟอีนที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดหัวใจสั่น ความดันโลหิตสูง กระวนกระวาย อารมณ์ฉุนเฉียวหรืออาจทำให้ผู้ป่วยบางรายเกิดอาการชักเกร็งได้ 2. ได้รับแคลอรี่สูงเกินจำเป็นโดยเฉพาะคนที่ดื่มกาแฟหวานๆ เติมนม เติมน้ำตาลและไซรัป กาแฟ 1 แก้วอาจมีน้ำตาลสูง 9-13 กรัม ใน 1 วันเราควรกินน้ำตาลไม่เกิน 24 กรัม การดื่มกาแฟวันละหลายแก้วจึงทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่ส่วนเกินจำนวนมาก ส่งผลให้มีไขมันสะสมเยอะขึ้น ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม และอาจส่งผลกระทบทำให้เกิดโรคร้ายแรงอื่นๆตามมา เช่นความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด 3. อาจทำให้เกิดภาวะโรคกระดูกพรุน เพราะคาเฟอีนทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโตจึงไม่ควรดื่มกาแฟ ส่วนผู้ใหญ่ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำจึงควรกินอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมและวิตามินดีควบคู่ไปด้วย เพราะวิตามินดีช่วยเสริมให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ได้แก่นมสด โยเกิร์ต นมถั่วเหลือง ถั่วต่างๆ บรอกโคลี ตับ ไข่แดง เนื้อปลาแซลมอน ปลาทู เป็นต้น ข้อที่ 4 กาแฟอาจกระตุ้นให้อาการเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีภาวะความผิดปกติของกระเพาะอาหารหรือลำไส้อยู่แล้ว การดื่มกาแฟในปริมาณมาก จะส่งผลให้ระบบทางเดินอาหารมีความเป็นกรดมากขึ้น และส่งผลให้อาการปวดหรือแผลในระบบทางเดินอาหารมีระดับที่รุนแรงมากกว่าเดิม ข้อที่ 5 ครับ ส่งผลให้นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท รู้สึกไม่สดชื่น เมื่อร่างกายได้รับคาเฟอีนมากเกินไป จะส่งผลให้คาเฟอีนเข้าไปขัดขวาง กระบวนการทำงานของสารอะดีโนซีน ที่ทำให้เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลายและง่วงนอน หากได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่เหมาะสมก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดครับ แต่การดื่มกาแฟมากๆ จนทำให้คาเฟอีนสะสมในร่างกายเยอะเกินไปจะส่งผลต่อการนอนหลับ ทำให้นอนหลับยาก หรือหลับแต่หลับไม่สนิท มีอาการหลับหลับตื่นตื่นส่งผลให้ตอนเช้าที่ตื่นมาจะรู้สึกไม่สดชื่น หรือมีอาการปวดศีรษะหลังตื่นนอนได้ และแบบนี้เราควรดื่มกาแฟอย่างไรให้ปลอดภัยต่อร่างกาย ถ้าใครชงแบบแก้วควรดื่มไม่เกินวันละ4แก้วและไม่ควรเกิน3กระป๋อง เน้นเป็นกาแฟดำ กาแฟหวานน้อยเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า หลีกเลี่ยงกาแฟ 3 in 1 ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลและครีมเทียม แนะนำว่าให้ลดระดับความหวานของกาแฟให้น้อยลงเรื่อยๆ พอเริ่มชินก็เปลี่ยนมาเป็นกาแฟแบบไม่หวานเลยในภายหลัง ไม่ควรดื่มกาแฟติดกับเวลาเข้านอนมากๆ โดยควรเว้นห่างจากช่วงเข้านอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง ใครที่ปวดท้องง่ายหรือเป็นแผลในกระเพาะอาหารให้พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟวันละเยอะๆ หรือควรดื่มกาแฟพร้อมมื้ออาหารจะปลอดภัยกว่า อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ 1.5 ถึง 2 ลิตรครับ เพราะบางคนดื่มกาแฟเยอะมาก โดยไม่ดื่มน้ำเปล่าเลย แบบนี้มีสภาวะทำให้ร่างกายขาดน้ำและสีของปัสสาวะจะเข้มได้